คุณผู้ชมทุกท่านนะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Rags to Riches ของเรากันอีกแล้ว เย้ วันนี้ก็กลับมาพบกับน้องแมรี่นะคะ แล้วก็ภรรยา <laughs> โอ้ยินดีด้วยกับตำแหน่งใหม่ที่ทำงานคุณสมควรได้รับมันอาใช่ถูกต้อง แต่งบ้านออกมาได้สวยขนาดนี้ มีเหรอที่จะไม่ได้รับการโปรโมทโอ้คุณภรรยาของเรานะคะ เขาเป็นถึงดาราดังเลยเหรอ ไม่เห็นจะรู้เรื่องเลย คือเขาเป็นทำอาชีพดาราแต่ว่าเขาไม่ได้ดังเหรอคะไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกัน เราไม่แน่ใจว่าเราจะเปลี่ยนอาชีพให้คุณภรรยาของเราไหมนะ แต่ว่าเรารู้สึกว่าไม่เปลี่ยนดีกว่านะคะ ก็ให้เขาเป็นสิ่งนี้เหมือนเดิมต่อไปนั่นแหละ เราก็จะทำอะไรให้มันแบบว่าดูมีสาระมากยิ่งขึ้น <laughs> เราจะเลือกงานให้ภรรยาเรานะ แต่ว่าเราก็คงไม่ตามภรรยาเราไปทำงานหรอก เราคิดไว้ว่าเราก็คงจะแบบว่าก็แค่ปล่อยให้นางไปทำงานเฉยๆอะไรเงี้ย แต่นางก็คือไม่มี skill อะไรเลย น่าสงสารจัง เป็นภรรยาที่อยู่บ้านดีกว่าไหมอ่ะ จะได้ไม่ต้องลำบากสร้าง skill อะไรต่างๆนานา เดี๋ยวเราจะไม่รอช้าไม่มีการฮันนีมูนใดๆทั้งสิ้น เดี๋ยวเราจะทำการเลือกบ้านที่เราจะไปทำการ renovate ต่อไปกันเลยดีกว่า ทีนี้เนี่ยเราอยากทำอะไรที่มันแบบว่าดูดีมีสาระเหมือนเดิมค่ะคุณผู้ชม เราชอบทำอะไรที่มันดูดีมีสาระไงนี่เราอยากทำงานนี้มากเลย เป็น bedroom renovation นะคะ เป็นการ renovate ห้องนอน เราไม่เคย renovate ห้องนอนเลยส่วนมาก เราจะชอบ renovate ห้องรับแขกแล้วก็ห้องครัวอะไรเงี้ยเนาะ อันนี้ก็เป็นห้องนอน ซึ่งเราว่ามันก็น่าจะออกมาน่ารักเลยทีเดียว ทีนี้เนี่ยมีคุณผู้ชมบอกมาว่าอยากให้น้องนะคะ มีบ้านอยู่แบบที่เป็นบ้านจริงจัง บ้านส่วนตัวอะไรอย่างนี้ ก็เดี๋ยวขออนุญาตเก็บตังค์สักแป๊บนึงนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยไปสร้างบ้านกันนะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเพื่อให้ชีวิตของน้องแมรี่ยุ่งยากมากยิ่งขึ้น เราก็จะทำการอะไรบางอย่างให้ชีวิตน้องยุ่งยากมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็แบบว่า อยู่ด้วยกันมาสักพักหนึ่งแล้วสักพักนี่ก็คือประมาณ 24 ชั่วโมงนะ ก็ขออนุญาตทำให้ชีวิตยุ่งยากมากยิ่งขึ้นไงคุณผู้ชม บอกแล้วเราธรรมดาไม่ชอบนะคะ เราชอบทำอะไรให้มันแบบว่า เราชอบทำอะไรให้มันยาก เพราะว่าชีวิตของน้องก็คือ challenge ไงทุกคนวันพรุ่งนี้นะคะ แสดงว่าวันนี้เราก็ยังพอจะมีเวลาเหลือว่างอยู่นะคะ ก็ไม่รู้จะทำอะไรดีอ่ะ ก็เดี๋ยวก็คงให้น้องใช้ชีวิตไปเรื่อยๆ แล้วไหนบอกว่าเราจะได้ตังค์ไง ไม่เห็นจะได้ตังค์เลย ขี้โม้กันนี่หว่า คือเราแต่งงานกับแม่นางคนนี้ เพราะว่าเราเนี่ยจะได้ตังค์ แล้วไหนเงินมรดกของเราก็ยังไม่ได้เลย หรือว่าต้องรอก่อน เราก็คงจะรอไปก่อนนะคะ เผื่อว่าจะได้ตังค์ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะได้ไหมนะ ก็ภาวนาว่าให้ได้ เพราะว่าเราเสียเวลา เพื่อที่จะมาแต่งงานกับแม่สาวคนนี้ก็ขอให้ได้ตังค์ ทีนี้เนี่ยค่าไฟมาแล้ว ไปขออนุญาตมองหน่อยว่าค่าไฟเท่าไหร่ โอ้โห 1,254 โอ้ยแต่ก็โอเค โอเคกว่าครั้งก่อนๆ ค่าไฟแพงมากจะบ้าตายจ่ายตังค์ทีก็คือตังค์หมดเลยเด้อ แต่อันนี้ก็ยังพอจะมีตังค์ใช้อยู่บ้างหลังจ่ายแล้ว เมื่อกี้เราให้น้องมาดู Neighborhood Action Plan ด้วยนะคะ มันจะปิดโหวตในวันจันทร์ ซึ่งก็คือวันนี้นะ แต่ก็ไม่มีใครมาโหวตเลย เพราะว่าเราปิดไม่ให้ NPC โหวต <laughs> เพราะว่ามันชอบโหวตอะไรแปลกๆอะอย่างครั้งที่แล้วที่เราเล่นซีรีส์ของคุณชาลีไปใช่ไหมคะ ทุกคนก็จะเห็นได้เลยว่ามีลูกค้ามาทะเลาะตบตีกันในร้านอาหารแบบว่าไม่หยุดไม่หย่อนเลย ก็คือเพราะว่าไอตัว Neighborhood Action Plan อันนี้เนี่ยแหละ มันทำให้ทุกคนตีกันไม่หยุดหย่อนเลยนะ แล้วถ้าเกิดว่าเราอนุญาตให้ NPC โหวตเนี่ย มันก็จะเอาอะไรแปลกๆมาไงคุณผู้ชม เราก็เลยปิดไม่ให้ NPC โหวตนะคะ ก็จะเป็นแค่เราโหวตได้อย่างเดียว <laughs> แล้วทุกอย่างก็จะอยู่ภายใต้การควบคุมของเรา แล้วก็คิดว่าน่าจะได้ด้วยแหละ เพราะว่าเราก็โหวตให้ area นี้นะคะ เป็นแบบ modern development ก็คงจะสภาพดีขึ้นนะ แล้วโหวตก็จะปิดวันนี้ตอน6โมงเย็นก็คงจะได้เห็นการแบบว่าเปลี่ยน layout ใหม่เร็วๆนี้ มันก็จะดูน่ารักมากเลยอ่ะ มาคุยกันต่อเรื่องที่คุณผู้ชมอยากจะให้เราเปลี่ยน ให้น้องไปอยู่ในบ้านที่เป็นบ้านส่วนตัวนะคะ เราก็คิดว่าคงจะย้ายจากอพาร์ตเมนต์นี้ไป area แถวๆนี้แหละ คือมันมีบ้านเล็กๆอยู่แถวๆนี้ เราไม่แน่ใจว่าหลังไหน นั่นน่ะ นี่หลังนี้ คือมันขนาดไม่ได้ใหญ่มากนะคะ แต่ว่าเราว่าเราจะสร้างให้น้องใหม่เนาะ ให้บ้านมันดูแบบว่ามีความทันสมัยมากยิ่งขึ้น ก็คงจะทันไอตัว Neighborhood Action Plan ใหม่พอดี อาจจะเป็นใน episode หน้าอะไรอย่างเงี้ย ก็ค่อยไปดูกันเนาะ มีคนโทรมาค่ะ พ่อหนุ่มคนนี้คือใครก็ไม่รู้ บอกว่ายินดีด้วยนะที่ได้แต่งงานกับแมรี่ the Second ฉันหวังว่าพวกคุณสองคนจะมีความสุขแล้วก็happy ด้วยกันแบบว่าอยู่ด้วยกันอ๋อแน่นอน thank you ขอบคุณ ใครมาอยู่กับแมรี่ก็happy ทั้งนั้นน่ะคุณผู้ชม คุณผู้หญิงบ้านเราก็คือออกกำลังกายไม่หยุดหย่อนเลยนะคะ แล้วตอนนี้ก็คือเป็นวันหยุดที่ทุกคนไม่มีอะไรจะทำกัน เพราะว่าแมรี่รับงานช้าไปหน่อยก็เลยไม่มีอะไรทำนะคะ นี่ทุกคน Modern Development นะคะ Modern Development ใน Conifer Station ได้ผลแล้ว การเพิ่มขึ้นของบิลก็ดูเหมือนจะเป็นสิ่งที่เล็กไปเลย เมื่อเทียบกับผลประโยชน์มากมายที่ได้รับที่คุณจะได้ enjoy เร็วๆนี้อพาร์ตเมนต์ที่อยู่ใน Conifer Station เนี่ยก็ได้ทำการเปลี่ยนแปลงให้เป็นในรูปแบบของความ modern ที่ดูพิถีพิถันเหรอ ไหนขี้เกียจอ่านแล้วไปดูกันเลยดีกว่า อุ้ยสวยมากคุณผู้ชม อันนี้คืออพาร์ตเมนต์ที่เราบอกไงว่าพอปรับปรุงแล้วมันก็จะหน้าตาเป็นอย่างนี้คือสวยมาก แต่ว่า layout ก็คือพังพินาศมาก ตรงนี้ก็คือทีวีแขวนอยู่กับอะไรก็ไม่รู้ <laughs> สวยอ่ะ ยังไม่อยากย้ายบ้านนะ เดี๋ยวค่อยย้ายทีหลัง น่าจะต้องรอแบบว่าแมรี่มีลูกมีเต้าก่อนอะไรอย่างนี้ แล้วก็ค่อยย้ายอีกทีเนาะ สวยมากคุณผู้ชม ทางเดินตรงนี้ก็เปลี่ยนไปด้วยนะ แล้วก็แบบต้นไม้ดูมีความเป็นระเบียบ ตรงนี้ก็ดูแบบหรูหราปะเดี๋ยวไปดูบ้านที่เราจะย้ายไปในเร็วๆนี้หน่อย ก็ไม่ได้ดูเปลี่ยนแปลงอะไรมากสักเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าก็ดูดีขึ้นน่ะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะ เราได้ทำการไล่ทุกคนไปนอนแล้วเพื่อที่จะได้ถึงวันพรุ่งนี้ไวๆแล้วเราก็จะได้เป็นไม่ใช่ได้เป็นได้ไปทำงานกันนะคะ ก็เป็นคนไม่ค่อยบ้างงานเท่าไหร่เลย แต่ขอให้ถึงพรุ่งนี้ไวๆจะได้ไปทำงาน <laughs> รู้สึกเป็นวันหยุดที่แบบว่าว่างเปล่าที่แบบว่าดูไม่ได้ทำอะไรเลย แล้วแม่นางตื่นมาทำไมแม่นางเศร้า เพราะว่าหย่าแล้วก็ happy เพราะว่าแต่งงาน ข้อดีของการหย่าแล้วก็แต่งงานเลยภายในวันเดียว <laughs> มันก็จะเกิดอาการสับสนนิดหน่อย แป๊บหนึ่งเศร้าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งก็ดีใจอะไรเงี้ย ไปนอนต่อนะคะ อย่าไร้สาระ ตื่นอีกทำไมอ่ะ เศร้าอีกแล้วเหรอ ไม่ ไปนอน พออีกคนนึงตื่น อีกคนนึงก็หลับ พออีกคนนึงหลับ อีกคนนึงก็ตื่น ห้องน้ำนี่ก็คือสุดยอดแห่งความซกมกนะคะ เดี๋ยวเราใช้เมียมา <coughs> เดี๋ยวเราใช้ภรรยามาซ่อมนะคะ เพราะว่าภรรยาเราเนี่ยต้องการ handiness skill อยู่พอดีเลย เพราะว่างานล่าสุดที่เขารับนะคะ ต้องมี handiness skill เราก็ใช้ภรรยามาช่วยซ่อมให้นะคะ ก็คือเป็นห้องน้ำที่สกปรกที่สุดในโลกนี้แล้ว ทั้งแบบว่าส้วมก็เน่านะคะก๊อกก็เสีย พื้นก็แบบว่า เต็มไปหมดเลย แล้วซิงก์ก็ยังเสียอีกต่างหาก ไม่มีอะไรดีเลยบ้านนี้ อย่างเดียวที่ดีในบ้านนี้นะคะ ก็คือหน้าตาของน้องแมรี่ <laughs> แล้วก็ได้เวลาไปทำงานของเราแล้วไปกันเลย และนี่ก็คือที่ที่เราจะต้องมา renovate กันนะคะคุณผู้ชม ดูเหมือนจะเป็นอพาร์ตเมนต์นะคะ ดูก่อนว่าเป็นห้องไหน ไม่ใช่ห้องนี้ ดูแล้วน่าจะเป็นห้องนี้ ห้องที่ประตูสีแดง ทำความรู้จักคุณเจ้าของบ้าน โอ้ ก็ดูเป็นบ้านที่น่ารักดีนะคะ ดูแบบว่ามีขนาดกระทัดรัดอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราทำความรู้จักกับคุณเจ้าของบ้านกันหน่อยดีกว่านะ มีคนอยู่กี่คนในอพาร์ตเมนต์นี้อ่ะ คนเดียวเหรอ ที่เราเห็นมาก็น่าจะเป็นคนเดียวนะคะ อ่ะ อันนี้เป็นอีกคนเหรอที่อยู่ในบ้าน ใช่นะคะ เพราะว่าบนหัวเขาขึ้นคำว่า client ก็น่าจะเป็นคนที่อยู่ในบ้านนี้ด้วย ดูเหมือนจะมีห้องนอนอยู่แค่ห้องเดียวนะคะ อพาร์ตเมนต์นี้ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะสามารถแต่งอะไรได้บ้าง เอ้า แล้วนี่เดินมาตรงนี้ทำไมอ่ะ อ๋อ เดินมาเพื่อมาหาคุณผู้ชายคนนี้ คือต้องเดินมาไกลมาก แล้วทุกคนไปอยู่รวมกันในห้องเดียวไม่ได้หรอ ไม่เข้าใจ ทำไมต้องให้เดินลงมาไกลถึงขนาดนี้ แล้วก็เดินขึ้นไปเพื่อที่จะคุยกับอีกคนนะคะ ตอนนี้คุยมาสักพักแล้วนะคะ แล้วก็ทราบว่าเขาชอบไวโอลิน ไม่ชอบเปียโน ไม่ชอบฟิตเนส แล้วก็ไม่ชอบสีดำ แต่ว่าเราก็อยากจะทราบ อยากจะใส่ใจว่าเขาเนี่ย ชอบสีอะไร แล้วก็การตกแต่งสไตล์ไหน มันก็จะทำให้การตกแต่งบ้านของเราเนี่ยง่ายขึ้นนะคะ เราได้เพิ่มแล้วนะคะว่าเขาชอบสีส้ม แต่ว่าเขาก็ยังไม่บอกเราสักทีว่าเขาชอบการตกแต่งสไตล์ไหนก็รู้แล้วว่าคุณบอกแต่สีที่คุณไม่ชอบมานะ เขาบอกว่าเขาไม่ชอบสีดำ สีม่วง สีเขียว เขาชอบสีส้ม แต่ว่าเราอยากได้สีเพิ่มเติมอะเพราะเราก็คงทำทั้งห้องเป็นสีส้มไม่ค่อยจะได้นะคะ แต่เขาก็ยังไม่บอกเลยว่าเขาชอบการตกแต่งสไตล์ไหน จะบอกได้หรือยังเอ่ย ดูเหมือนจะไม่ได้อะไรเลยนะคะ <laughs> เดี๋ยวเราไล่ทุกคนออกไปเลยดีกว่า ไปไหนก็ไป <laughs> ไม่ค่อยได้เรื่องเลยอะคุยกับบ้านเนี้ย งั้นเดี๋ยวเราก็จะตกแต่งบ้านให้เขานะคะ ออกมาในแบบที่เราเข้าใจ คือเป็นสไตล์ไหนก็ได้ เพราะเขาก็ไม่ได้บอกว่าเขาไม่ชอบสไตล์ไหนนะคะ โอเคเขาแบบว่าบอกเราแค่ว่าเขา ไม่ชอบสีอะไร แล้วก็ชอบสีอะไรแค่นั้นเอง แล้วจริงๆนี้สองคนนี้ เหมือนจะเป็นพี่น้องกันด้วยนะคะ แต่ว่า อยู่ห้องเดียวกัน เราก็อาจจะแบบว่าใส่ bunk bed ให้เขาแทนนะเนาะ มาสร้างกันเลยดีกว่า อย่างแรกที่เราจะทำเลยนะคะ ก็คือทุบของไร้สาระของเขาทิ้งออกไปให้หมดค่ะ เพราะว่ามันไม่จำเป็นนะคุณผู้ชม ของต่างๆนะคะ ทุบไปให้หมด แล้วเราก็จะทำการติดไฟให้เขาด้วย โอ้โห คืองบเยอะมาก เราก็จะเปลี่ยนพื้นให้เขาด้วยนะคะ เขาไม่ได้บอกว่าเขาชอบสไตล์ไหน เราก็จะใช้พื้นที่มันแบบว่าไฮโซนิดนึงนะคะ ดูเป็นพื้นที่ไม่เหมือนกับพื้นด้านนอกบ้านสักเท่าไหร่อ่ะ แต่ก็มันดูดีไงคุณผู้ชม สีส้มกับอันนี้น่าจะเข้ากันนะคะ ขอผนังสีส้มได้ไหมคะ ดูเป็นสีที่ดู gradient ดูแบบไล่สีกันอ่ะ เอ้ย น่ารักนะ เราอาจจะใช้เป็นแบบใช้อันนี้เป็น feature wall นะคะ แล้วก็ผนังส่วนอื่นของห้องเนี่ยก็อาจจะใช้เป็นสีพื้นๆธรรมดาแบบนี้ไปนะคะ เป็นการเล่นสีที่ดูแบบว่าดูมีอะไร ก็จะเป็นประมาณนี้เราจะวางของที่มันสำคัญต่อใจเขาก่อนนะคะ ก็คือเตียงนอนเนาะ เราคิดว่าเขาน่าจะเป็นพี่น้องกัน เพราะฉะนั้นเราจะทำการแยกเตียงให้เขานะคะ แต่เรากำลังคิดอยู่ว่าเราจะวาง single bed 2อัน หรือว่าเราจะวางเป็น bunk bed ดี คือ bunk bed อันนี้มันก็แบบดูน่ารักไงคุณผู้ชม แต่ว่าอันนี้มันก็มาในโทนสีส้ม เฮ้ย ส้มน้ำเงิน น่ารักมาก ใส่เป็นอันนี้ไปละกัน เราพยายามหาอะไรที่มันเป็นสีแบบสีส้มๆอยู่นะคะ ถ้าเป็นอันนี้เลยคือมันก็จะเข้าเซตกันนะ แต่ว่ามันดูไม่ค่อยมีลูกเล่นอะไรเท่าไหร่ เราอยากให้ห้องมันดูมีลูกเล่นอะไรขึ้นมาบ้าง เพราะว่าเรามันเป็นคนแบบว่าไม่ธรรมดาไงคุณผู้ชม นี่สีนี้ก็เข้ากันนะ ดูแบบน้ำเงินน้ำเงินส้มๆ ก็โอเค เฮ้ยเราลืมไปเลยว่าเขาไม่ชอบสีฟ้านี่หว่า สีส้มเท่านั้นที่จะได้อยู่ในห้องนี้อะไรเงี้ย คุณผู้ชมว่าอันนี้มันจะนับว่าเป็นสีฟ้าหรือว่าสีส้มอะคือเขาไม่ชอบสีฟ้า แต่ว่ามันก็ไม่มีอันอื่นที่ดีกว่านี้แล้วนะ คือมันจับคู่มาเป็นสีฟ้ากับสีส้มอะคุณผู้ชม มันไม่ได้ น่าจะเป็นสีส้มแหละ แล้วเราก็จะใช้เตียงอันล่างเป็นอันนี้นะคะ เพื่อให้มันเกิดความแตกต่างขึ้นมาบ้าง ถึงแม้ว่าสีไม้มันจะไม่เหมือนกันก็ตาม แต่ว่ามันก็น่ารักไงคุณผู้ชม ทีนี้เนี่ยเขาบอกว่าเขาชอบไวโอลิน เราก็จะใส่ไวโอลินไปให้เขาด้วยนะคะ อันนี้ก็คือ 15,000 อันเดียวก็คืองบหมดไปเลย เดี๋ยวเราจะใส่เป็น ไวโอลินอันนี้นะคะ ห้องนอนเนี่ยมันจะต้องมีสิ่งที่เรียกว่า closet นะคะ เอาไว้สำหรับใส่เสื้อผ้าอะไรอย่างนี้ เรากำลังคิดอยู่ว่าเราจะวาง closet ไว้ตรงไหนดี เพราะว่าแต่ละมุมของห้องคือมันเป็นมุมที่มีหน้าต่างหมดเลยอะแล้วก็มุมนี้เนี่ยเราจะทำเป็น closet ให้เขานะคะ คุณผู้ชมจำกำแพงปลอมๆของเราได้ไหม อันนี้ก็คือกำแพงปลอมๆแต่ว่ามันเป็นกำแพงปลอมๆที่มาในรูปแบบที่ไม่ค่อยเข้ากับห้องสักเท่าไหร่นะคะ แต่ว่ามันเป็นสีส้มที่เขาชอบอะคุณผู้ชม ก็ต้องเกิดอาการชั่งใจกันนิดหน่อย เฮ้ยจริงๆอันนี้ก็ได้อยู่นะ แต่มันก็ไม่ใช่สไตล์ที่เขาชอบอยู่ดี แต่ว่ามันเป็นสีส้มไง นี่คุณผู้ชมกำแพงปลอมๆของเรา เนี่ยแบบเนี้ย มันก็จะ เข้าได้สองทางนะคะ แล้วก็จะใช้อันนี้นะคะที่มาในสีไม้ อันนี้เพราะว่ามันช่างเข้ากับส่วนอื่นของบ้านซะเหลือเกิน แล้วก็จะต้องมีที่แขวนเสื้อผ้าด้วยค่ะ แต่ว่ามันไม่ snap กัน ต้องทำการวางด้วยตนเองแบบนี้ แบบนี้ดูเป็นไง ดูเป็น walk-in closet ที่มีไอสิ่งนี้มาบัง ทุบมันออกก่อนละกัน หรือว่าจริงๆเราก็เปิดเอาไว้ก็ได้ แบบว่าไม่ต้องปิดหรอก มันก็ดูไม่ค่อยแย่เท่าไหร่ใช่ไหมคะคุณผู้ชม นี่แล้วเราก็จะทำการตกแต่ง walk-in closet ของเขานะคะ ด้วยเสื้อผ้าแขวนๆแบบนี้ นี่มันก็จะดูน่ารักมากเลย แล้วก็เลือกสีที่เขาชอบหน่อยนะคะ แล้วก็อย่าลืมตกแต่งทุกอย่าง ด้วยสีส้มนะคะ สีอื่นไม่ได้เลยเด็ดขาด เดี๋ยวเขาจะแบบว่าไม่พอใจ ดูทรงแล้วบ้านนี้น่าจะแบบว่าเป็นคนที่ค่อนข้างเอาแต่ใจประมาณหนึ่ง ขอของตกแต่งสีส้มเท่านั้นนะคะ แล้วก็ diffuser ที่ side down อันหนึ่งนะคะ ส่วนตรงนี้เนี่ยก็ใส่เป็นสิ่งนี้ไปค่ะ เป็นแบบว่า ของตกแต่งสไตล์ modern ซึ่งไม่รู้ว่าเขาจะชอบไหมนะคะ แต่ก็ใส่ไปเพราะว่ามันสวย คุณผู้อยู่อาศัยต้องการปล่องไฟในบ้านไหมคะ ต้องการแน่นอน เราจะใส่ fireplace ไปให้เขาเนื่องในโอกาสอะไรก็ไม่รู้ แต่ว่าพื้นที่มันว่างเราก็ใส่ไปนะคะเฮ้ยแล้วก็อันนี้น่ารักมากเลยอะแต่ไม่รู้จะใส่ตรงไหนไปดีนะคะ ก็วางข้างๆปล่องไฟตรงนี้นะคะ เผื่อให้มันติดไฟเล่นๆ <laughs> บ้านจะได้ไฟไหม้แล้วเราก็มาซ่อมใหม่ เป็นแผนการที่ดีค่ะคุณผู้ชม และที่จะขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือพรมสีส้มค่ะ ตรงนี้เราใส่เป็น runner แบบยาวๆไปนะคะ เพื่อที่มันจะได้ cover พื้นที่ของโซนแต่งตัวเนาะ แล้วก็ข้างๆโคมไฟตรงนี้เนี่ยอะไรคะคุณผู้ชมรู้ไหม ต้นไม้ ไม่ต้องให้พูดบ่อยๆเลย เพราะพูดบ่อยมาก <laughs> ดูเป็นมุมแต่งตัวที่น่ารักและมีสาระ ตรงไปตรงนี้เนี่ยมันว่างเราก็จะใส่เป็นกระจกเข้าไปนะคะ เฮ้ยมันมีกระจกสีส้มด้วยอ่ะ อันนี้น่ารักมากเลย เดี๋ยวเราดึงมันขึ้นมาหน่อย เฮ้ยดูดีนะ ดูเป็นห้องที่ส้มๆ แต่ก็ดูอบอุ่น แล้วก็มุมนี้เนี่ยเราน่าจะทำเป็นมุมทำงานโต๊ะทำงานของเขานะคะ มีโต๊ะทำงานที่มาในสีส้มด้วยหรอ ห้องนี้มันก็จะแบบว่าหาความเข้ากันไม่ค่อยได้หน่อยนะคะ คุณผู้ชมก็อย่าคิดมากนะคะ <laughs> มันหาไม่ได้จริงๆ แล้วเพื่อความสมบูรณ์แบบของบ้านสีส้มที่เขาต้องการเนี่ย เราก็จะใส่เป็นเก้าอี้สีส้มไปให้เขาด้วย ห้องนี้มีแต่สีส้มอ่ะ ก็คือเขาชอบสีส้มไง เราก็ไม่รู้จะทำไงแล้วนะ มันก็น่าจะแบบว่าออกมาหน้าตาส้มๆประมาณนี้คือจริงๆเราก็ไม่ได้อยากจะทำร้ายเขาด้วยการใส่สีส้มไปทั้งหมดหรอกคุณผู้ชมแต่ว่าคือเราก็ถามเขาแล้วไงคะว่าเขาชอบสีอื่นไหมแต่ว่าเขาก็ไม่ตอบนะคะสิ่งที่เราทำได้เนี่ยก็คือ <laughs> ทำทุกอย่างให้เป็นสีส้ม <laughs> เปลี่ยนหน่อยแล้วกันเอาอันนี้เป็นสีขาวแล้วกันระวางไวโอลินไว้ตรงนี้นะคะแล้วก็พื้นที่ว่างตรงนี้เนี่ยทุกคนก็จะรู้ว่าเราจะใส่อะไรเข้าไป รู้ได้โดยอัตโนมัติเลยแบบ ไม่ต้องพูดบ่อยเลย <laughs> ไม่พูดดีกว่าเนาะอันนี้มันดูไม่ค่อยเข้ากับบ้านเลยอะหรือว่าเราต้องเปลี่ยนสี พอเปลี่ยนมาใช้สีนี้แล้วก็ดูโอเคขึ้นนะคะเพราะว่าดูเข้ากับไอตัว ตู้เสื้อผ้านี้เนาะก็โอเค ทีนี้เนี่ยตรงกลางห้องเนี่ยพื้นที่เหลือเยอะมากเราอาจจะใส่เป็นโซฟาเข้าไปนะคะเพราะว่ามันโล่งเกินไปโซฟาสีส้มแต่ละอันก็คือ <laughs> ขออนุญาตละไว้ในฐานที่เข้าใจกันแต่ว่าอันนี้น่ารักมากเลยอะ เราใส่โซฟาอันนี้ตรงนี้ไปแล้วกันนะคะตรงนี้เราว่าเราใส่เป็น divider ไปดีกว่านะคะเพราะว่ามันจะได้ดูมีอะไรมากยิ่งขึ้นนี่สีไม้มันก็เข้ากันนะคะแล้วก็มีม่านสีขาวด้วยเอาไว้สำหรับเป็นพื้นที่แต่งตัวกริบกริบกรุบกรุบอะไรอย่างนี้แล้วก็แยกพื้นที่นั่งเล่นด้วยเป็นห้องนอนที่มีทุกอย่างครบมากๆเลยทีเดียวใส่พรมเข้าไปด้วยนะคะอย่าลืมบอกแล้วเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้แล้วก็ดูเหมือนเราจะลืมอะไรไปบางอย่างนะคะอย่างนั้นก็คือผ้าม่านค่ะคุณผู้ชมผ้าม่านก็ต้องเป็นสีส้มนะเป็นสีอื่นไม่ได้เพราะว่าเขาชอบแต่สีส้มแล้วเราก็ไม่อยากเอาหน้าที่การงานของเราไปเสี่ยงด้วยการใส่สีอื่นให้เขานะคะมันดูจะไม่ค่อยเข้ากันสักเท่าไหร่ มันดูไม่คุ้มอ่ะทุกคนถ้าเกิดว่าเราใส่ไปแล้วเขาไม่ชอบอย่าเอาหน้าที่การงานตัวเองไปเสี่ยงอันนี้ตรงนี้เรากำลังใช้เทคนิคการซ้อนม่านนะคะในการทำให้ผ้าม่านมันดูมีอะไรมากยิ่งขึ้นนะคะที่เราทำแบบนี้เนี่ยเพราะว่าสมมติว่าวันไหนคุณเจ้าของบ้านไม่อยากได้แสงธรรมชาติใช่ไหมคะก็ปิดอันนี้ลงมาเลยแต่ถ้าวันไหนอยากได้แสงเนี่ยก็ปิดแค่หน้าต่างเอ้ยไม่ใช่หน้าต่างก็ปิดแค่ผ้าม่านอันนี้มันก็จะมีแสงธรรมชาติรำไรเข้ามาอยู่มันก็จะดูน่ารักมากเลยไงคุณผู้ชมทีนี้เนี่ยตังเหลือแบบเยอะมากๆเลยนะคะ มันยังขาด bookshelf อยู่นะคะเดี๋ยวเราจะสร้างชั้นวางหนังสือให้เขานะคะใช้เป็นอันนี้เพราะว่าสีมันช่างน่ารักและเข้ากันอะไรขนาดนี้คุณเจ้าของบ้านก็จะมีกิจกรรมในห้องนี้ทำเยอะขึ้นนิดนึงนะคะแล้วก็ใส่เป็นชั้นวางของเยอะๆไปให้เขาเลยนะคะเกมนี้มันค่อนข้างแปลกๆนะคุณผู้ชมแบบว่า บ้านไหนที่เราอยากให้ได้งบเยอะๆเนี่ยงบมันก็จะน้อยแบบน้อยแบบแต่งอะไรไม่ได้เลยอะอย่างไอ้บ้านหลังล่าสุดที่เราไปทำที่เขาให้เราทำ photo studio ใช่ไหมคะก็คือให้สร้างห้องใหม่แต่ให้งบมานิดนึงแต่บ้านนี้คือให้แค่มา renovate ห้องมีห้องอยู่แล้วก็คืองบเหลือแบบบานเบอแบบไม่รู้จะใส่อะไรเข้าไปแล้วอะตัดสินใจใส่เป็นอะไรก็ไม่รู้ไร้สาระไปเต็มไปหมดเลย เขาเรียกว่าเป็นการใช้งบประมาณให้ถึงที่สุดค่ะคุณผู้ชม ก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะคะ ในส่วนของ bookshelf เราอยากใส่ของตกแต่งไปเพิ่มนะ แต่ว่าไม่รู้จะใส่อะไรดีนะคะ เมื่อกี้เราบอกว่าเราไม่รู้จะใส่อะไรให้มันเต็มดี แล้วก็จับอะไรก็ไม่รู้ใส่เต็มไปหมดเลย <laughs> หน้าตามันก็จะออกมาเป็นประมาณนี้ แล้วก็ตรงนี้นะคะ มันก็ยังโล่งๆอยู่เหมือนกัน เดี๋ยวเราจะใส่เป็นโต๊ะข้างเตียงนะคะ เขาเรียกว่า end table night stand อะไรก็ได้ แล้วแต่คุณอยากจะเรียก เราว่าเราจะใส่เป็นอันนี้นะคะ เพราะว่ามันน่ารัก แล้วมันก็ดูแบบว่าดูมีสีส้มที่เขาชอบนะคะ ไม่รอช้าที่จะใส่ไป แล้วก็ไฟหัวเตียงเนี่ย เราคิดว่าเราจะติดเป็นไฟแบบที่เป็นไฟติดผนังอะค่ะ เพราะว่าคนที่อยู่เตียงชั้น2เนี่ย ก็จะได้สามารถ control ไฟของตัวเองได้ แบบนี้ ส่วนบน nightstand เนี่ยถามว่าจะใส่อะไร <laughs> เมื่อกี้เราเปลี่ยนโต๊ะให้เป็นสีขาวหน่อยนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าสีส้มมันแยงลูกตาเราเกินไปนิดนึง แล้วก็เอาพรมออกด้วย เพราะว่าเราอยากใส่พรมตรงนี้แทนนะคะ เพราะถ้าใส่พรมตรงนั้นแล้วมาใส่พรมตรงนี้มันก็จะดูเยอะๆไปหน่อยอะ เพราะห้องนี้ก็คือก็เยอะอยู่เหมือนกันนะ ดูเป็นห้องที่แบบสีสันสดใสที่สุดแล้วตั้งแต่เคยแต่งมา แต่มันยังขาดอะไรอยู่รู้ไหมคุณผู้ชม ภาพวาดไง มันจะแบบว่ามันจะขาดไปไม่ได้เลยนะ ภาพวาดเนี่ยมันจะต้องมี เพราะว่าไง เพราะว่างบมันเหลือไงคุณผู้ชม แต่ว่าเราก็ได้ทำการใส่ของที่เขาชอบแล้วก็แบบว่าอะไรอย่างนี้ให้หมดแล้ว เดี๋ยวเราน่าจะพอแค่นี้แล้วนะ การรีโนเวทนี้ เราก็จะทำการถ่าย after photo ไว้ด้วย เร็วๆ แมรี่ เราจำได้ว่าเราถ่ายมุมนี้ไว้1ที แล้วก็เดี๋ยวเราถ่ายมุมนี้นะคะ ที่กลายเป็น walk-in closet ไปแล้ว แล้วก็ถ่ายจากมุมนี้ ก็ดูรกดีนะคุณผู้ชม แต่เป็นรกที่แบบมีสไตล์อะ เราเรียกเจ้าของบ้านกลับมาดูบ้านกันเลยดีกว่า โอเค เราได้ทำการเรียกคุณลูกค้ากลับมาดูห้องแล้วนะคะ เฮ้ย คือแบบเป็นห้องนอนที่น่ารักมากเลย เหมาะกับการอยู่ด้วยกัน2คนนะคะ มา ขอเชิญคุณแบบว่าลูกค้าทุกท่านนะคะ กลับมาดูบ้านของตน คุณจะต้องชอบห้องสีส้มแน่ๆเลย นี่มาดูเตียงสีส้มที่เราใส่ให้ใหม่ คุณลูกค้าก็คือไม่สนใจเราเลย มัวแต่ไปดูบินอยู่นั่นแหละ แล้วจะได้ดูไหมเนี่ยวันนี้ มีคุณลูกค้าเดินมาแล้วคนนึง ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากที่ให้ความสนใจ ทำไมทำหน้างั้นน่ะ เหมือนโกรธแค้นอะไรสักอย่าง คือเราว่าห้องนอนคุณมันก็ดูดีนะ เพราะว่าเราทำสีที่คุณชอบไง นี่มาดูต้นไม้สีส้ม แล้วก็ดูไวโอลินด้วย ดูเหมือนว่าจะมีคนสามารถให้การตัดสินใจได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปถามเขากันว่าเขาชอบการรีโนเวทนี้ไหม เป็นไงบ้าง ถูกใจไหม อ้าว ไม่ถูกใจเหรอ แย่จัง
Ixrim Bluff?
อ๋อเขาก็บอกว่าเขาก็ชอบนะคะ แต่ว่า
Sababa.
มันยังไม่ใช่สไตล์ที่เขาชอบ หมายความว่าไง ก็คุณขอสีส้มมา เราก็ทำสีส้มให้แล้วไง พอถามว่าชอบสไตล์ไหน ก็ไม่บอกอีกนะ
Plus.
เป็นอะไรกันไปหมด มาถาม หาความคิดเห็นจากคุณผู้หญิงคนนี้กันบ้างดีกว่าค่ะ
Ibis Ferric?
ชอบไหม ชอบมาก กรีดการ์ดดีใจจับมือกันหนึ่งกลุ่มนะคะ เอ้ย ดีใจอ่ะเขาชอบ โอ้แล้วก็ได้เงินต้อง 924 นะคะ โอเค ได้เวลากลับบ้าน ที่เรารักกันแล้ว แล้วก็กลับมาถึงอพาร์ตเมนต์ที่เรารักกันแล้วนะคะ กับสายฝนที่แบบว่าโปรยปลาย แล้วภรรยาของเราทำอะไรอยู่ ก็ไม่ทำอะไร น่าจะเป็นประมาณนี้แหละวันนี้ ถ้ายังไงทุกคนชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe นะคะ จะได้ไม่พลาดการติดตามน้องแมรี่ในตอนใหม่ๆกันเนาะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย